อ่ะแล้ว นี่นะครับ ตอนนี้เราถึงไหนกันแล้ว
ก็ ลงมาจากหลังแปลงจะถึงชั้นแรกจากข้างบนแล้ว
เหนื่อยไหมนี่คือทางที่เราต้องเดินไปมองไปนะครับ แล้วก็ไปด้านซ้าย นี่ขึ้นไปตรงนี้ แปลงนี้ไปทางนี้ แล้วก็จะต้องเอียงขึ้นไปอย่างนี้นะคะ โอเค
ตอนนี้เราอยู่กลุ่มหลังสุด
เดี๋ยว กลุ่มหลังสุดเพราะว่ามี ยามีลุงกับป้าสองลุงกับป้าสองคน แล้วก็เด็ก เด็กสองคนซึ่งชำนาญทางมาก คาดว่าถ้าไม่มีงานทำจบรัฐศาสตร์จะไปเป็น
เจ้าหน้าที่กรมอุทยาน
ไม่ใช่จะไปเป็นอะไรวะลูกหาบ
ลูกหาบ เป็นลูกหาบ
นะฮะ
เพราะกลางคืน
ดูแต่ละคนนะฮะ กระเป๋าบิ๊กๆทางนั้น เราก็จะ เดี๋ยวจะหาว่ามาเที่ยวภูกระดึงไม่เห็นมีภาพตอนเดินลงป่าเลย ซึ่งกูก็เป็นคนอัดด้วยเป็นคนมือเป็นคนถือกล้อง ซึ่งน้ำหนักกูก็เยอะ
แม็กมึงหยุดอ่านเถอะกูเดี๋ยว
ไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าแบบมาภูที่เขานึกว่าแบบแอบแอหรือเปล่า
มือหนึ่งมือถือบีบีมือ
เดี๋ยวเขาหาว่าแอบแอแอบแอ ไปเมคตัดต่อ ใช่ไหมกีด เดี๋ยวกูอ่านสักแป๊บหนึ่งนี่แหละมึงนาทีกว่า2 นาทีกูก็พอแล้วอันนี้เราก็จะถึงทางเรียบแล้วนะครับ ก็ใกล้ซ้ำแรกซ้ำโหดๆไม่สามารถ เอามาให้ดูได้ เพราะว่า มันโหดมาก ประคองตัวเองยังไม่ไหวเลย ลาบแล้ว ละคือเวลาเราเดินขึ้นเขาเนี่ยคือถ้าเราลงมาเรื่อยๆ แต่ถ้ามันเริ่มเป็นที่ราบเนี่ย ก็หมายความว่าใกล้ถึงแบบว่าที่พักอะไรเงี้ยที่เขา ใกล้ถึงแบบเขาเรียกที่เขาเรียกว่าฟาร์ม นะครับ เหนื่อยมากจริงๆ ตอนนี้นะคะ มีนักท่องเที่ยวอีก2 คนเดินมา เหนื่อยมาก นี่เจอพี่2 คนครับ เดินมาเที่ยวภูกระดึง ถ่ายพี่เขาไปด้วยนะครับ อีกนิดเดียวครับ โอเคเดี๋ยวเราไปอะไรนะ นี่มีดอกไม้ด้วย สวยงาม สวยไหม นี่ขึ้นอยู่เต็มเลยสีม่วง โอเคเราก็ต้องเดิน ลงไปเรื่อยๆใกล้แล้วแหละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย